อารมณ์ในรถของแอลกอฮอล์โกเล้งยังเมาไม่พอแม้มรณาเพราะเราอีก
เอาละครับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผมวันนี้ครับผมก็จะมาเล่น Demoknight นะทุกคนก็เซตตามนี้เลยนะครับมีไทเทเนอร์แล้วก็คาตาน่านะครับผมแล้วก็รองเท้าด้วยนะครับมาครับผมทุกคนตอนนี้เราอยู่ใน Undergrove นะครับผม โอเคแบบนี้ไม่รู้ว่าจะ work เปล่านะ Demoknight ผมรู้สึกว่าไม่ค่อยได้เล่นเลยครับทุกคน นอกรอบไม่แน่ใจว่าผมได้เล่นเปล่าผมอาจจะไม่ค่อยได้เล่นเลย Demoknight อันนี้ก็อาจจะเป็นครั้งแรกเลยนะครับ โอเค เฮ้ย heavy heavy โอ้โห ต้องการแบบเป้าหมายเลือดน้อยๆครับเอ้ยนี่ไงเป้าหมายเลือดน้อยๆเลือดน้อยๆขออีกทีนึงโอเคสวยสวยเอ้ยตรงนี้ครับตรงนี้ครับ รอก่อนรอก่อนโอเคเอ้ยนี่ไง อ้าวโอเค เขาหายไปอุ้ย sniper sniper เฮ้ยผมไปหา sniper คนนี้ดีกว่า สวัสดีจ้าเขาอยู่ไหนสวัสดีจ้าโอเคตัวแตก ทีมเราน่า cap ได้แล้วครับ แต่ผมกลัวว่าอาจจะจบเร็ว เปล่าโอ้โห Pyro ไม่เอาผมไม่สู้กับคุณ ไม่ชอบ Pyro ครับ หนีก่อนเลย โอเค เฮ้ยนี่ไงหวัดดีหลังหวัดดีจ้าหวัดดีจ้า กูยืนใน FK โอ้โห Pyro มาอีกหนีก่อนหนีก่อน โอเค เดี๋ยวไปครับทุกคน โอเคครับสุดท้าย อย่าเห็นนะอย่าเห็น <laughs> มันก็เห็นแล้ว Pyro หวัดดีจ้าหวัดดีจ้าโอ้โห โอ้โห แล้ว Pyro สองคนและ Engineer ผมอยากรู้ว่าเกมนี้เราสามารถบอกว่าไอ้นี่ได้ป่าวะแบบ มัน ผมว่าน่าจะได้อะทุกคนแต่ผมทำไม่เป็นในเกมนี้ <laughs> โหแล้วแบบ spawn โคตรไกลอะ แบบนี้เขาไม่มีแบบว่าจุดเกิดเปลี่ยนหรอเฮ้ยมี scout cap ครับทุกคน จะเอ๋จะเอ๋จะเอ๋โอ้โหทำไมแรงอย่างนี้โอเคโอ้ย thank God thank God โอเค thank God เลยครับ ปล่อย Pyro ไปครับ เฮ้ย scout เขาเห็นผมปะ เห็นก็จะเอ๋นะ มาปะ หวัดดีจ้าหวัดดีจ้าหวัดดีจ้าโอเค โอ้โหไม่น่าเชื่อว่าเห็นไม่น่าเชื่อว่าเห็นไม่น่าเชื่อไม่น่าเชื่อว่าเห็นขออีกทีขออีกทีนึงโอ้โห โอเคไม่เป็นไรครับได้2โอเคครับทุกคน30 วิ โคตรเร็ว ค่อนข้างจะแบบว่าเรียบง่ายครับไม่ค่อยมีอะไรเลยตรงนี้ผมต้องไปแบบว่าฟาดฟันหรือว่าแบบนี้มันอาจจะไม่เหมาะสมก็ได้ทุกคน ต้องการแบบ King of the Hill อ่ะจะได้แบบ โอ้สวัสดีเพื่อนสวัสดีเพื่อนผมขอเอาคุณก่อนเอาคุณก่อนโอเคหมุนหมุนหมุน <laughs> ไม่ได้ โอเค3วิครับ สวยงาม โอเค โอเคครับสวยครับทุกคนเราได้ King of the Hill แล้วครับโอเคมา Demoknight Demoknight เว้ยครั้งนี้น่าจะมันแล้วครับทุกคนเพราะแบบ มันไม่ใหญ่แล้ว ไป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  แบบนี้ค่อนข้างจะเหลืองพอสมควรเฮ้ยเห็น Demoknight ฝั่งนั้นคนเห็นผมหรือเปล่า โอเคตอนนี้เราโอ้มี heavy ด้วยอ่ะ โอ้ เอาไงดีวะเนี่ย หวัดดีเพื่อน spy ไหมเนี่ย spy หวัดดีจ้า นี่ spy โอเค โอ้โหเนี่ยเอาเหาะเหินไปข้างบนเลย เฮ้ยเนี่ย หวัดดีจ้าหวัดดีจ้าโอเค สวยสวยสวย ค่อนข้างจะดีครับหวัดดีจ้ะขออีกทีนึงโอเคโอเคโอเค เฮ้ยมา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  มามาโอเค แล้วก็วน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 หาเป้าหมายเป้าหมายเป้าหมายอีกทีนึง ขออีกทีนึง ไม่โดนโอ้โห หกดาบหกดาบโอเค เดี๋ยวก่อนขอตั้งหลักก่อนนะทุกคน โอเคมี heavy เราไป ข้างหลังแล้วกัน คงไม่เห็นครับ โอเค เอ้ยเนี่ย สวัสดีจ้ะโอ้โหโอเค one shot เลือด low เลือด low อยู่ เลือด low อยู่โอเค เลือด low อยู่เลือด low อยู่เลือด low อยู่โอ้โหรัว รัวทุกคนโอ้โห เกิดอะไรขึ้นวะ เกิดอะไรขึ้นวะโอ้ยลิ้นพันหมดแล้วมั่วหมดแล้วเฮ้ย อุ้ยสวัสดี โอเคสวยครับ ทำไมอยู่กลายเป็น one shot เฮ้ย สวัสดีสวัสดี โอเคโอ้ยยังได้ รอดได้ไงวะ รอดได้ไงอุ้ย15แล้ว <laughs> อาจจะ godlike วะ what เป็นไปได้อย่างไร ไม่ spy ไหมเนี่ยไม่ดีจ้ะโอ้โหเมื่อกี้เขาถือคาตาน่าเหมือนกัน ถ้าฝั่งตรงข้ามเขาถือคาตาน่าแล้วเราใช้คาตาน่าด้วยเขาจะ one shot นะทุกคน เฮ้ยลงมา ฟาดฟันโอเค one shot แล้วตอนนี้โคตรดี เฮ้ยอย่า โอเคโอ้ยสวยสวยสวยได้ achievement ด้วย อย่านะเพื่อน อย่าเพื่อน อย่าเพื่อนมันจะลงมาวะ อย่านะผม18 kill แล้วอะ18 kill แล้วผมขอโอเค no 19เกือบ godlike แล้ว โอเคครับทุกคน มาใหม่ครับ เฮ้ยผมเจอเป้าหมายครับ เป้าหมาย Demoknight คนนั้นเหมือนกันไปไหนไปไหน Demoknight โอเคเฮ้ยหวัดดีจ้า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 จ้าเอ๋ครับจ้าเอ๋ เฮ้ยโอเค ไม่น่าเชื่อว่า Demoknight เกมนี้นี่มันสนุกเหมือนกันนะครับ โคตรมันเลยผมไปอย่างนี้เลยแล้วกัน ไปอย่างนี้เลย ไปอย่างนี้เลยไปอย่างนี้เลยไปอย่างนี้เลย ฟันหน่อยฟันหน่อยโอเค สวยสวยไปกันต่อไปต่อผมจะไม่นี่ละผมไปฟาดฟันหวัดดีจ้ะหวัดดีจ้ะ โอเคโอเคมามามาเฮ้ย back โอ้โห back burner King of the Hill เป็นทางที่ถูกต้องครับทุกคน Demoknight ในแบบนี้เฮ้ยนี่ไง one shot ครับ one shot one shot เว้ยอุ้ย sniper sniper เฮ้ย อย่าอย่าเลยอุ้ยมี heavy ด้วยอ่ะ โอ้ sniper 500 ล้านเมตรเดี๋ยวผมจะไปลองฆ่าดูว่าจะได้ป่ะนะ หวัดดีจ้าลืมไปแล้วเหรอลืมไปแล้วเหรอโอเค เฮ้ย soldier เอาไงเอาไงเอาไง เอาไง เอาไงเอาไง เอาไงเอาไง โอ้โห รู้สึกว่าน่าสงสารมากฝั่งนั้น ขอโทษนะสีแดงเฮ้ยไปก่อนไปก่อน เฮ้ยโอเค เยอะๆผมต้องหนี15 วิครับ15 วิ15 วิแล้วเอาไงเอาไงโอเค มาเอาอีกเอาอีกเฮ้ย sniper sniper รัวๆครับตอนนี้เป็นไปได้ไงก็ไม่รู้ เป็นไปได้ไงก็ไม่รู้เป็นไปได้ไงวะ โอ้ my god มี Demoknight มันแข็งแกร่งจังวะ โอเคครับทุกคนเราอยู่ใน map สุดท้ายแล้วครับ map จอครับ โอเคเราอยู่ Attack Defense ครับทุกคน ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะครับแต่ขอให้เป็นเหมือนกับ King of the Hill เหมือนเมื่อกี้ <laughs> โอ้เมื่อกี้คือแบบว่าฟาดฟันอย่างรุนแรงครับทุกคน <laughs> โคตรดี โอเคไปเรามี Demoknight เพื่อนเราเหมือนโอ้โห โอ้โห no เปิดมาก็แตกเลย แย่ครับทุกคนระวังโดนลุมสกรรมแน่ครั้งนี้โอเคไม่เป็นไรได้สูสีหน่อยครับ มามามา โอเคเขาจะมาหรือเปล่าอู้มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว โอ้โหสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าโอเคสวยสวยสวยโอ้โหไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ อย่า โอ้ no โอ้โหเล่น backstab โอ้โห โอเคครับทุกคนเกมนี้คือ spy คือแบบว่าค่อนข้างจะ broken นะครับ hitbox โคตร broke อะคือแบบว่า face stab ได้หุ้ยตั้งสที่อย่างนั้นเลยเหรอเพื่อนผมจะทำไงดีวะเนี่ย โอ้โหอุ้ย สวัสดีจ้าโอเคเมื่อกี้ไม่ backstab ได้ไงก็ไม่รู้นะครับโอเค <laughs> ผมรอดได้ไงวะทีนี้คือไม่ backstab เฮ้ยนี่ไงสวัสดีจ้า สวัสดีจ้าโอเคสวยสวยสวยเฮ้ยได้เวลาชาร์จ ได้เวลาชาร์จชาร์จชาร์จ โอเค ดูเหมือน cap แรกเรา ไม่ไหวครับทุกคน <laughs> โอเค no โอเคเราไปทางนี้ครับทุกคน ทางลับสุดยอด มันไม่รับหรอก แต่ต้องมีคนมาเฮ้ยนี่ไงนี่ไง หวัดดีจ้าหวัดดีจ้าโอ้โหแล้ว spy โอ้ my god มาจากไหนวะ โอเค ฝั่งนั้นเรา cap แล้วทุกคน ทำไมเพื่อนเราพิมพ์ trash ใจเย็นเพื่อนอย่า toxic เพื่อนสวัสดีเฮ้ยไม่ได้ no อย่าเผาอย่าช่วยด้วยเพื่อน go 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 ทีม อย่า ต้องตายแหละต้องตายแหละโอเคเฮ้ยเขา cap แล้วว่ะ cap แล้ว cap เหรอ cap เหรอโอเค มาได้เวลาชาร์จครับได้เวลาไปชาร์จ sniper sniper คนนี้ sniper คนนี้ ได้เวลาไปชาร์จได้เวลาไปชาร์จโอเค หายหายหายข้างบนครับข้างบนศัตรูเต็มเลยครับตรงนี้ตรงนี้ใช่ไหม เออโอเค สวยสวยโอ้โหเหลือเชื่อไพโล <laughs> เผาโคตรรุนแรง อย่าหยุดการงานของคุณอย่าโอเคหยุดการงานของคุณ engineer หยุดเลยโอเคโอ้โหมี <laughs> เดวี่ แย่ ไปไงดีวะเนี่ยไปด้านนี้ก็ได้ครับ ขอให้อย่ามี sentry ข้างบนแล้วกัน อุ้ยโอเคเพื่อนเราอยู่ข้างล่างครับ โอ้โหไม่ได้ไม่ได้เต็มเลยชาร์จหนีก่อน โอเคผมจะไปทำไปยังไงดีวะเนี่ย ขออย่ามี sentry นะ ไม่ได้ครับไม่ได้ ไม่ได้แล้วครับ ค่อนข้างจะแย่เฮ้ย scout ไปทางนั้นโอ้โหสวยละสวยละ โอ้โหเพิ่งเห็นเฮ้ย spy spy เพื่อนอย่า no what อ๋อโอเคเพื่อนเลือดผม low ผมลืม โอเคฝั่งนั้น cap เรียบร้อยครับทุกคน no ยังได้เปล่า ไม่ได้ทุกคน โอ้ โอเคทุกคนก็ Demoknight ครับผมDemoknight คาตาน่านะครับใช้ไทเทเนอร์แล้วก็รองเท้าก็มีประมาณนี้ครับผมค่อนข้างจะแบบว่า OP นะผมว่าแบบ map King of the Hill เนี่ยโอ้โหค่อนข้างจะมันเลยนะ ก็เพื่อนๆชอบนะครับ กดไลค์จะเป็นกำลังใจให้ผมแบบอย่างมากเลยนะครับผม โอเคครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับทุกคน บ๊ายบาย